สวัสดีนะครับนะท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผมบางจานะครับมันไม่มีบังนะครับเพราะบังมันขี้ไก่นะครับนะ และผมก็ได้เลื่อนขั้นเป็นเสี่ยแล้วนะครับตอนนี้ครับผมมีเงินเป็นร้อยเป็นล้านนะครับนะ
Wow.
เราได้รับสิทธิพิเศษนะครับวันนี้เราได้มานั่งเครื่องบินนะครับ
Oh my god!
โชว์บรรยากาศ ก็นั่นแหละครับเครื่องบินที่เรามานั่งนะครับมันเป็นเครื่องบินที่ โอ้โหโอ้ โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้
สวัสดีครับ แล้ววันนี้อยู่กับผมหน่วงฉายามือโซเชียล และตอนนี้คุณอยู่กับรายการจนพ่อเมียเลี้ยงหนี้พ่อเงิน และวันนี้เราจะมาเกิดมาประกาศข่าว เครื่องบินสามสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ตกลงในป่าหรือประเทศบิ๊กดอง มีผู้โดยสารอยู่ทั้งหมดหนึ่งล้านคน เหมือนแมลงสาบตกลงมาจากอากาศ และกระจายตัวออก สรุปพบศพเป็นจำนวนมากและยังไม่พบผู้รอดชีวิต และวันนี้รายการ จนพ่อเมียเลี้ยงหนี้พ่อเงินขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ได้อีกวันที่ สิบห้า ค่ำของทุกเดือน และผมขอให้คุณตกเครื่องบินตาย
สวัสดีครับฟูวันนี้เราก็มาดูนะครับฟู เหตุการณ์เครื่องบินตกนะครับฟู ซึ่งเราไม่สามารถเอามันขึ้นมาได้นะครับฟู เพราะตอนนี้ทีมงานเขากำลังตรวจสอบอยู่นะครับฟู เดี๋ยวจะพามาดูความเสียหายนะครับฟู ก็ต้องขอย้ำอีกทีนะครับฟูเขาไม่ให้เอามาดูนะครับฟู ดูเหมือนว่ามันจะมีแบบรอยเสียหายมากมายเลยนะครับฟู ตอนนี้ก็ได้พบผู้เสียชีวิตแล้วนะครับฟู ประมาณสัก ห้าสิบรายนะครับผู้ส่วนอีกละที่เหลือนี่ก็ตายเรียบแล้วครับผู้ เหลือแต่โครงกระดูกนะครับผู้ซึ่งเขาห้ามโยนทิ้งไว้ที่ไหนนะครับผู้ เกือบจางจริงกูนะครับผู้ ก็นั่นนะครับผู้เขาไม่ให้โยนไว้ไหนนะครับผู้ ก็ท่านผู้ชมนะหลังจากที่ผมได้ตกลงมานะครับจากเครื่องบินนะ เราก็ได้มาอยู่ในป่าลึกนะซึ่งมันไม่มีบ้านคนเลยนะ
Wow.
ไม่มีแหล่งน้ำด้วยสงสัยผมต้องออกเดินทางไปหาแหล่งน้ำเพื่อจะมาหาอาหารให้ ผมกินละเพราะตอนนี้ผมหิว
Oh my god!
ซึ่ง <coughs> ของในกระเป๋าเราก็จะมีประมาณนี้นะผ้าขาวม้าเอามาทำอะไรไม่รู้ ลวด แล้วก็ไฟแช็กนะ แล้วก็ยังมีน้ำเหลืออยู่นะอีกนิดหนึ่งนะ ซึ่งมันใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เราจะเก็บของใส่ถุงพลาสติก เอานะเราจะพาท่านผู้ชมมานะ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะได้เจอแหล่งน้ำแล้วนะครับซึ่งแหล่งน้ำเราก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่เองนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกกันนะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ ในน้ำนี่ก็มีปลานะครับ ซึ่งน่าจะพอให้เราอาศัยอยู่กินได้อยู่นะครับ ก็โอเคนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเราจะได้เจอแหล่งน้ำนะหลายที่ด้วย
เก็บเอาไว้ ก่อนคำว่าลาก่อนสวยสา
นะครับ
ของอา
เราจะมาทำการจับปลาชะโดกันนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องทำเบ็ดก่อนนะครับ ก็ท่านผู้ชมนะตอนนี้ท่านก็น่าจะรู้นะว่าไม้ที่ผมถืออยู่ในมือนี่คือไม้อะไรนะ มันคือไม้ไผ่กายสิทธิ์นะแล้วเราก็จะมาทำการตัดไม้นะเพื่อจะไปทำเบ็ดตกปลานะ ตอนนี้นะไม้ที่เราเอามาก็ได้ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งเราจะเอามันไปทำเป็นเบ็ดตกปลานะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เบ็ดมาแล้วนะครับเบ็ดตกปลานะ ซึ่งเราก็จะตกในนี้นะครับนะนี่ ที่นี่เลยนะเดี๋ยวเราจะหย่อนเบ็ดแล้ว เฮ้ยมันปลาจะติดแล้ว ได้ปลาแล้วนะโอ้ โห นี่นะปลาตัวใหญ่มากนะเป็นปลาโลมาชั้นดีนะปลาโลมาน้ำจืดนะ ตอนนี้นะเราก็จะทำการนะย่างปลาแล้วนะแต่ก่อนอื่นนะเราต้องมีไฟแช็กซึ่งเรามีอยู่แล้ว เราก็จะไปหาเชื้อเพลิงแทนนะ ตอนนี้เรากำลังจุดไฟอยู่นะ ย่างเป็นสิ่งที่ดีนะ การย่างปลาทำไมสุกมันจะลดการเกิดของพยาธิได้นะ ตอนนี้นะท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็จะกำลังจะเดินทางนะไปหาที่พักนะ เออก็สวัสดีท่านผู้ชมนะ และในตอนนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเสียงพูดนะครับ เสียงเก่าแม่งโคตรน่าเบื่อเลยนะครับนะ เราก็ได้มาสร้างที่พักแล้วนะ ซึ่งคืนนี้เราจะนอนกันที่นี่นะ และผมก็หิวข้าวมากแล้ว กินข้าวก่อนนะครับ ก็ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราก็จะนอนกันที่นี่ก่อนนะ เพราะฉะนั้นแล้วปิดคลิปไอ้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อเป็นการต่อยอดรายการปัญญาอ่อนนี้ให้ขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างสะดวก ขอบคุณครับ